มันจะมีคนใช้ perk หักมุมกับผมป่าวะแม่งโดนผมแน่ครับ perk หักมุม <laughs> เดี๋ยวก็ เดี๋ยวแม่งโดนผมว่ะผมบอกเลย
เราเปิดกวางเลยดีกว่าวะเปิดกวางเลย เปิดกวางเลยแก้ทางเปิดทางมุม
เดี๋ยวรอดูแหละผมอยากรู้ว่าซาดาโกะมันโหดแค่ไหนด้วยครับปรับมาเนี่ย แต่ซาดาโกะไม่ปรับมาเล่นสายโทเทมก็ได้อยู่แล้วนะมันมันก็มีอะไรให้ทำเยอะอยู่แล้วนะ ปล่อยนอนถ้า warp คนนอนติด stack ไหมอยากรู้ไม่ติดครับ อันนี้ไม่รู้นะแต่ค่อนข้างจะชัวร์ว่าถ้าเกิดเวลานอนมันมันจะไม่ติดสถานะอะไรอยู่แล้วครับขนาดหัวหมูโดนใส่หัวหมูอยู่นอนยังไม่ยังไม่ติดสถานะยังไม่เวลามันยังไม่เดินเลยครับ ต่อไปนี้ถ้าเรา wind walk อยู่เราจะไม่โดน stun ด้วยนะทุกคน มันเห็นผมหรือ ติด ใครเขาล้มตรงนู้นจะใช้ perk เหรอ มานี่น้อง <laughs> จะใช้ perk อะไร น้อง จะใช้ perk เหรอ น้องหักมุมเหรอ น้องจะหักมุมพี่เหรอ อะน้อง วาบ มันใช้หักมุมกันใหญ่เลยทุกคน ผมจะได้เทมหมึงถึงเอามาเดี๋ยวผม warp อาร์ทีวีรัวๆดีกว่าน่าจะยังมีคนไม่น่าจะยังมีคนไม่ได้ถือเทปเยอะนะเนี่ย เดี๋ยวผม warp หาทีวีรัวๆเลย วาร์ป นี่ทำอะไรอ่ะ จะใช้หักมุม ไปใช้หักมุมไปสัตว์ เฮ้ยสถานะอะไรวะบอทเอ้าชักปลั๊กไปแล้วเฮ้ยนี่ไงทุกคนสถานะเอ้ยนี่ไงอ๋อถ้ามีคนชักปลั๊กมันคือบอทเห็นปะ เห็นปะซ้ายล่างอ่ะ อ๋อ warp ใส่คู warp ใส่ทีวีรัวๆไม่ได้แล้วครับมี cooldown สิบสามวิอ่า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  ช่วย warp รัวๆ น่าจะมีคนใกล้เต็มแล้วนะทุกคน น่าจะมีคนใกล้เต็มแล้วครับ ใช่ใช่ต้อง warp ต้อง warp รัวๆครับโดนทั้ง map ถ้าเขาไม่ถือเทปนะนี่ไงคนนี้ชักปลั๊กไปแล้วเป็นบอทเห็นปะ warp แล้วเราเอาเอาผมเอา add-on แดงมาด้วยครับตีเสร็จปุ๊บแล้วมันจะรีถ้าเกิดออกจากวินออกจากทีวีมาแล้วตีหรือออกจาก phase แล้วตีอ่ะมันจะติด มันจะติดเอ่อมันทีวีจะเปิดขึ้นใหม่หมดเลยครับ warp เนี่ยคนนี้ถ้าเกิดเขาถือทีวีเขาถืออ่ะถ้าเกิดเราเอาคนนี้ไปแขวนนะครับคนไหนที่ถือเทปอยู่อ่ะเทปจะโดนพัง ไอ้นี่มันไม่ตั้งใจเล่นกันหน่อยเหรอวะ โอเคเราก็ช่วยกัน นี่ไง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 ว้าวกูมาแล้ว คนไหนวะ ไม่ใช่คนนี้นี่คนไหนวะ ไอ้เหี้ยนี่เหรอ ใช่ สวย นี่ไงทุกคนมันติดง่ายจัดเลยคือ warp แล้วมันแบบคนไหนก็ตามแต่ที่มันไม่ได้ถือเทปอะครับมันจะโดนทีละหนึ่ง stack แล้วมัน combo กับ add-on แดงที่แบบว่าออกมาแล้ว อย่า ฮ่า เอ้า ไม่ทันอืมนานี่น้องทำมึงถึงทำมึงถึง แล้วพี่ถ้ามึงถึงตึงตึง เออ แล้วพี่วาร์ปอีกแค่นั้น อุ้ยแม่งโดนตีนอนแน่ผมบอกเลยเชี่ยซาดาโกะแผ่นเนี้ย มึงโดนตีนอนแน่ <laughs> กูบอกเลย มันตีนอนได้เลยอ่ะผมบอกให้ คือถือเทปแล้วโดนตีก็ซวยครับถือเทปแล้วโดนแขวนก็ซวยครับไม่ถือเทปก็ซวยครับมึงมานี่ <laughs> กูทำมึงถึงกูทำมึงถึงกูทำมึงถึงรัวๆกูทำมึงถึง ไปไหนน้อง ถ้ามึงถึงพี่ถ้ามึงถึงพี่ถ้ามึงถึงพี่ถ้ามึงถึง <laughs> คือมันมันไม่สามารถ warp ทีวีรัวๆได้เหมือนเมื่อก่อนครับเพราะว่ามันถ้าเกิด warp ได้รัวๆเหมือนเมื่อก่อนนะมันโกง ไม่งั้นมัน stack มันขึ้นเร็วเกินครับ ทุกครั้งที่เรา warp เสร็จอ่ะมันจะมี cooldown สิบสามวิครับเนี่ย warp เสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดเรา warp อย่างเงี้ยคือใครที่ไม่ถือเทปอยู่ครับจะขึ้น จะขึ้น stack หนึ่งนะครับ get ปะแต่ถ้าเกิดถือเทปอยู่ก็จะไม่ขึ้นแต่ถ้าเกิดถือเทปอยู่แล้วโดนตีก็ขึ้นหนึ่ง stack โดนตีสองทีขึ้นสอง stack โดนเอาไปแขวน คนอื่นก็เพิ่ม stack ด้วย โอ้โหอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย warp อีกไงสัตว์ มันถือทีวีมันถือมันถือวิดีโออยู่ปะวะ ว้าว ตึกตักตึกตักตึกตึกตักตึกตักแล้วพี่เธอมึงถึงหมดไม่สนลูกใครแค่นั้น ตึงตึงพี่เธอมึงถึงตึงตึง <laughs> อันนี้บอทละครับช่างมันค่ายนี่พอละ เชียร์ทุกคนเอาจัด ในที่สุดตัวนี้ก็ไม่ใช่ ไม่ได้ที่อืมทะมึงถึงทะมึงถึงตึงตึงแค่นั้น เชี่ย ถ้ามึงถึงไปสามว่ะ ทุกคน ว่าไง อันนี้บอทนะครับ ชักปลั๊กแล้วมีบอทเข้ามาในเกมมันจะดีหรือไม่ดีวะผมยัง อ้าวแล้วกูได้เธอมึงถึงอ๋อเนี่ยมันถือมันถือวิดีโอ เห็นปะมันถือวิดีโออยู่ครับแล้ว stack มันจะเต็มครับแล้วกูถ้ามึงถึงสี่คนเลยแค่นั้น เห็นปะเนี่ยอันนี้คือมันถือม้วนวิดีโออยู่ครับถ้าถือม้วนวิดีโออยู่แล้วโดนตี stack มันขึ้นโอ้โหเชี่ย มึงโดนไอ้เหี้ยแผ่นหน้ามึงโดนตีนอนแน่ตัวเนี้ยกูบอกเลย แล้วเห็นแล้วคือคือถ้าเกิดอยู่ใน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  wind walk อ่ะไม่โดนไม่โดนไม่โดน stun ไม้ด้วยนะครับ ตัวนี้ไม่โดน stun ไม้นะถ้าเกิดโดนโดนแต่ว่าถ้าเกิดอยู่ใน wind walk จะไม่ขึ้นสถานะไล่ล่าแล้วนะครับแล้วก็เก็บบัตรลัดไม่ได้นะครับ เออ add-on อันนี้โหดเลยครับเนี่ยโจมตีโดนภายในแปดวิหลังจากปรากฏกายจะเปิดทีวีสองเครื่องล่าสุดอ่ะเออ ก็คือก็ warp แต่ว่าแต่ว่ามันจะ warp ได้ไม่รัวๆแล้วครับก็คือ หลักๆเลยคือมันเริ่มเกมมาทุกคนจะไม่ถือม้วนวิดีโออยู่แล้วครับถ้าไม่ได้ใส่ add-on มานะเริ่มเกมมาปุ๊บแล้วเราสมมติเรา warp อะทุกคนแม่งจะติดสถานะหนึ่ง stack ถ้ายังไม่ไปถือวิดีโออีก warp อีกก็โดนอีกหนึ่ง stack warp โดนอีกหนึ่ง stack warp โดนอีกหนึ่ง stack ถ้าเกิดถือม้วนวิดีโอ ตอน warp จะไม่โดนแต่โดนตีโดนหนึ่ง stack นะครับ โดนโดนตีสองทีโดนตีจนล้มก็โดนสอง stack นะครับ เออ แล้วก็ถ้าเกิดถือเทปแล้วโดนแขวนอะ sur คนอื่นทุกคนจะโดนคำสาปหนึ่ง stack นะครับและเทปจะถูกทำลายนะครับก็คือสมมุติเราแขวนเราแขวนไอตัวแขวนไอตัวถือแขวนไอตัวถือเทปอะแขวนไอตัวถือเทปใช่ปะคนถือเทปคนอื่นที่อยู่ใน map อะที่แม่งถือเทปอยู่อะเทปแม่งจะพังแล้วก็ขึ้น stack stack หนึ่งไอ้เหี้ยคือ stack เด้งรัวๆเกมเนี้ยผมบอกเลยไอ้ปรับปรับมา stack มันเด้งรัวๆเลยครับทั้งนั้นอะ คือตัวคำสาปเด้งรัวๆเลยอะผมบอกเลยอย่างเงี้ย แล้วเล่นกับเซตโทเทมนะแบบว่าโทเทมก็ต้องแกะไฟก็ต้องปั่นอะไรเงี้ยผมว่าได้ได้ได้เรื่องอยู่นะครับแต่ว่าอย่าลืมแบบว่าตัวนี้มันก็เดินตีอยู่ดีนะครับเออต้องเข้าใจก่อนครับคือจะสุดท้ายแล้วจะเก่งไม่เก่งก็ต้องได้ตีเขานะครับถ้าไม่ได้ตีก็ตามนั้นแหละนะครับต้อง skill play ประมาณนึงนะครับเออแต่ผมว่าส่วน add-on นี่ผมไม่แน่ใจนะปรับอะไรมาบ้างแต่เมื่อกี้คือทะมึงทึงสี่เลยนะครับซึ่งปกติเล่นปกติจะทะมึงทึงยากนะซาดาโกะอะแต่อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าคอนโหลดไปคนหนึ่งด้วยนะครับ อืม เชี่ยแต่ว่าเอาจัดว่ะทุกคน ได้เรื่องอยู่นะ อย่างเอาเอ้ยตัวตัวโหดเลยตัวโหดเลยครับตัวโหดเลยใช้ได้เลยใช้ได้เลย เออแผ่นหน้าซาดาโกะมา <laughs> คือเอาอย่างนี้คือโซโล่โอกาสรอดไม่มีเลย <laughs> บอกเลย จริงๆกูบอกเลยถ้าเกิดเล่นโซโล่แล้วเจอซาดาโกะนะไม่โอกาสรอดแทบไม่มีเลยครับผมบอกเลยยากเลยอ่ะ มัน stack มันขึ้นรัวๆมันต้องเอาต้องเอาวิดีโอไปใส่ต้องเอาโอ้โหไอ้เหี้ย ถ้าเล่นโซโล่แล้วเจอเซตโทเทมอะไรพวกนี้เล่นยากครับ warp ไป warp มาตี warp ไป warp มา เออ